คุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์และโอกาสไหม เรื่องราวปาฏิหาริย์ของผม เกิดขึ้นเพราะไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ
พ่อ
บ่อยครั้งที่ผมจะต้องมานั่งรอ แล้วมองพ่ออยู่อย่างนี้
ลองทำดูไหมลูก
ลองทำไหมสิ่งที่พ่อถาม ตอนนี้มันกลายเป็นแรงผลักดันให้ผมมีความฝันเป็นของตัวเอง ก็เมื่อชีวิตคือการเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด บนเส้นทางชีวิตของผมจนจบม หก จึงต้องฝากไว้กับสายไฟเส้นเหล่านี้
ไงบ้างวะ
ก็โอเคอะพี่
ตรงนี้ดิเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเออเออเออ เออพี่มีของจะให้ เฮ้ย
อะไรพี่
ลองมาสมัครดู
ครับ
โอกาสมีอยู่ทุกที่ อยู่ที่ว่าคุณจะมองเห็นและคว้ามันเอาไว้ไหมเท่านั้น ส่วนผมน่ะเหรอ เออ
จะไม่ลองสักหน่อยเหรอลูก
จะดีเหรอพ่อ
สิ่งหนึ่งที่พ่อบอกผมเสมอ อย่าให้ความจนเป็นอุปสรรคกับการเรียน ยิ่งไม่เรียน เราก็ยิ่งยากจน สายไฟเส้นเล็กๆเหล่านี้ มันคือปาฏิหาริย์ที่ทำให้ผมได้พบคำว่าโอกาส โอกาสที่ผมสามารถกำหนดมันได้ด้วยตัวผมเอง จากประสบการณ์ที่สั่งสมมา หลอมรวมกับโอกาสทางการศึกษาที่ได้รับจากมทส ทำให้ผมได้ทำตามความฝันของผมอีกก้าวหนึ่ง วิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์ ถึงจะเป็นหลักสูตรนอกเวลา แต่ผมคิดถูกที่มาเรียนที่นี่ เพราะที่นี่มีเครื่องมือการเรียนการสอนที่ทันสมัย ที่อื่นที่ว่าเจ๋งแล้ว ที่นี่เจ๋งกว่า และที่สำคัญ ผมสามารถเรียนและทำงานตามปกติไปพร้อมๆกันได้ อีกอย่างยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่เรียนสายอาชีพอย่างปวช ปวส ได้มีโอกาสใช้ความรู้ในวิชาชีพช่าง มาต่อยอดทักษะให้กลายเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของประเทศได้ใครจะเชื่อล่ะครับ ว่าปาฏิหาริย์จากทีวีเก่าๆเครื่องนั้น จะทำให้ผมกลายเป็นวิศวกร mechatronic ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น ผมเรียกมันอีกชื่อหนึ่งว่าความพยายาม เพราะผลของความพยายามทำให้เกิดโอกาส โอกาสที่ผมเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเองได้อย่างภาคภูมิใจตราบจนทุกวันนี้